สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอน Evo Sung Jin Woo ไปร่าง Sung Jin Woo and อิกินะครับร่างใหม่ที่เพิ่งมาในอัปเดตนี้ อย่างแรกนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะไป Evo Sung Jin Woo ได้นะครับ ทุกคนต้องมีกุญแจ Red Key ก่อนนะครับ ซึ่งหาได้จากการแลกโดยใช้ 2,000 หรือว่ามีโอกาส 10%นะครับที่จะได้จากใน raid นะครับผม แล้วก็มีโอกาส 1.5%นะครับที่จะได้ชเวจงอิน และเมื่อทุกคนได้กันมาครบแล้วนะครับ มันจะมี quest ได้ขึ้นนะครับ อย่างกุญแจเนี้ยทุกคนต้องก่อนที่มันจะขึ้นว่า ให้เรากิน 30 mythic เนี่ย มันจะมีขึ้นมาก่อนว่าให้เราเล่น ฆ่า King Ant อ่ะ50 ตัวนะครับ ซึ่งผมผ่านแล้วไง ไม่งั้นทำคลิปนี้ไม่ได้หรอก แล้ว King Ant ก็คืออะไร King Ant ก็คือการที่เราเล่นด่าน Ant Island เนี่ย ตรงเนี้ยก็คือฆ่าไอตัวเนี้ย50 ตัวก็คือ 50 เกมนั่นแหละครับ หลังจากทำเสร็จเรียบร้อย ทุกคนให้กดที่สังเวยนะครับ ตรงนี้ปุ่มเขียวตรงนี้อ่ะกดไป ใช้ mythic ทั้งหมด 30 ตัว ไม่ต้องอีโวนะครับ ทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ดูดีๆ ไปแล้วหนึ่งตัว โอเค ต่อไป quest ต่อไปอันนี้คือผมเพิ่งรู้เลยก็คือ สิ่งที่ต่อไปนะครับ ที่ Red Key ให้ทำก็คือ summon 5,000 ตัว ด้วย Sung Jin Woo นะครับ มันคือ skill กดของ Sung Jin Woo นั่นเอง งั้นเดี๋ยวผมขอไปทำสักครู่เอาละครับ และนี่คืออีกวันหนึ่งที่ผมเพิ่งฟาร์ม quest ของการเสกตัวเสร็จ 5,000 รอบ และ quest ต่อไปนะครับก็คือการสังเวยอีกิตที่อีโวแล้วไปเริ่มกันเลยทุกคน นี่นะครับ ใช้ตัวอีกิตที่อีโวแล้วเท่านั้นด้วยนะ เลิกเลย และได้มาแล้วทุกคน น้ำยาแห่งชีวิต <gasps> โคตรนาน โอเค แล้วก็ไปตรงที่ อัปเกรดนะครับ มาที่ Evo นะครับ แล้วก็เลือกที่ Sung Jin Woo สิ่งที่จะใช้นะครับ มีแค่น้ำยาแห่งชีวิตอันเดียว แล้วก็ใช้เงิน 50,000 นะครับ ไม่ต้องเก็บเทคดาวนะครับผม ไป เริ่ม 3 2 1 ตุ้ม เราจะได้ banner มาด้วยนะครับ โอ้ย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  โคตรเท่ อันนี้เป็นร่างตอนที่ไป ลง dungeon 100 ชั้นนะครับ โอ้ damage 29,000 cooldown 6 วิ ระยะ 29.4 ก็ได้ของมาตามปกติ นี่ครับ damage จาก 10,000 คือไป โคตรเยอะทุกคน แต่ว่าระยะเพิ่มขึ้น จะเปลี่ยนเท่าเดิม โอเค ต่อไปนะครับ เรามาดู cosmetic ของ Sung Jin Woo และอีกิตกันนะครับ อันนี้คือ cosmetic ร่างเต็มนะครับผม โคตรเท่อะอันนี้โมเดลนะครับ อันนี้เอฟเฟกต์ อันนี้แอนิเมชันนะครับ จะดูกลางๆหน่อย กดเทอยู่ โอ้บอกเลยว่าทำโคตรนานนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ คลิปเดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นการรีวิว Sung Jin Woo ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน see you.